สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Taiyo ทุกคนนะครับวันนี้อยู่ร้านเจ๊จอกคือเก่า
สวัสดีค่ะ
พอดี FC เพิ่นอยากเห็นเจ๊จอกตำว่าตำแบบใดมีส่วนผสมอย่างไรคือแซ่บแท้ว่าซั่น
ค่ะ ของเธอเอา เปรี้ยวหวานเนาะถ้าเปรี้ยวหวานแล้วก็เพิ่มกับเผ็ดนะคะเบิ่งด้วยค่ะหมักเผ็ดกำนึงนี่นะคะ
อืม เพชรกำหนึ่งเอาใส่ลงไปก่อน
ค่ะนี่นะ
อ่า
เด้อ กระเทียมค่ะ
อันนั้นโคกนั้นเพิ่นเพิ่งตำไปนะครับ ต่อโคก
กระเทียมสองเงี้ยงค่ะ
อ่า
ผงชูค่ะ เชิญค่ะ
ผงนัวผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
บ่หลายดอกค่ะมาเบิ่งเอาโลด บ่ได้หลายค่ะเบิ่งเอาค่ะบ่หลายค่ะ
ก่อนตำ
แต่ว่าต้องใช้ อายิโนโมโตะพัดด้วยค่ะ แบบพัดค่ะ
แบบพันมันสิแซ่บกว่าแบบธรรมดา
แม่นค่ะมันสินัวค่ะ โดยมันจะเป็นแบบ ตำบักหุ่งโดยเฉพาะค่ะ
อืมอันนี้มาให้แม่ค้าเนี่ย
โอ้ย
สบู่
ขอบคุณค่ะ
อันนั้นเดี๋ยวใส่เบิดหรอ
ยังบ่เบิดค่ะ ยอมไซค่ะ
<laughs>
ไซแล้วก็นุ่มๆอืมยอมเอาเพราะว่ามันได้ยี่สิบมื้อแม่นบอกอะไรประมาณนี้นะแบบอาทิตย์หนึ่งไซเทื่อหนึ่งยอมยอมเอา
อันน้อยๆฮะ มาร์กมาร์ก อืม อืม เอ้ยซื้อเอาก็ได้เด้ มันมีใหม่เลยลองลองใส่สบู่ลองใส่สบู่กัน
มีคนมาถามว่า เมื่อ เมื่อไหร่แม่จราสิมากินข้าวร้านเจ๊จออีกว่าซ่านมีคนมาถาม
ยังยังยังก่อน
อืมเราก็กินดูหลายแล้วก็เมื่อยได้ป่ะ
<laughs> รถจังเล็บมันก็บ่คือแม่ค้าเลย
ค่ะ
อ่านแต่บ้านตรง
จ้าหกสิบแปดสิบร้อยค่ะ
แต่บ้านตรงเสี่ยวได้ฮะ
จ้า ลูกค้าประจำเราได้เนี่ย
คือได้มาซะนี่อ๋อลูกค้าประจำออกบ่ได้มานำเวทอ๋อ
เออ เรามา ปลาเผาก็มีด้วยค่ะชุดละร้อยยี่สิบมันนี่
ปลาเผาชุดละร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มะเขือเทศใส่สองหน่วยด้วยค่ะ
มะเขือเทศใส่สองหน่วย
ค่ะ
อืมมะนาวเด้
มะนาวนี่สองหน่วยขั้นต่ำค่ะ
นี่หยัง
ถ้ามันถ้ามันมีน้ำนี่
เติมน้ำมันรถน้ำบ่เอาเลย
มีมีมี ถ้ามักนาวมันอันนั้นมันเป็นบ่เป็นน้ำก็สิใส่ฮอดสามพอเป็นน้ำก็สอง
อ๋อมีกระปูผมบ่นี่เหรอ
อันนี้ปูตำปูอันนั้นเด้
มะนาวจักหน่วยละสอง สาม
เออหน่วยที่สองนี่
หน่วยที่สอง
สองหน่วยนี่แหละ
แล้วเบิ่งน้ำมันเอาไปเนาะ
อืมเบิ่งเอา
เอาสิคุ้นเอาว่ามันน้ำส่ำใด
แม่ค่ะ ถ้าพูดหรือบ่มักเปรี้ยวว่าหยังก็บอกได้ค่ะแม่ค้าก็ให้หน่วยเดียว
สั่งได้ตามรสชาติที่อันนั้น
แม่นค่ะ อันนี้ขาดบ่ได้เลยค่ะขาดเธอแล้วหัดตายเลยนี่แม่เหรียญค่ะ
แม่เหรียญ
เทลงไปเลยค่ะ
นี่มีมี FC
เธอเอาเธอเอาจักบาทนี่หกสิบแปดสิบร้อยนี่
เอาสองแปดเอาแปด
เอาแปดสิบก็สิได้เพิ่มปลาแดกขึ้นนะ ค่ะ
ป่า อัน อันอันนี้ฮะมี FC มันสั่งซื้อ
อยู่นครแม่ค่ะนครศรีธรรมราชค่ะ
นั่นล่ะ นครศรีธรรมราช อืม
ของฮอดแล้วเพิ่นว่าหอมหอมแซ่บแซ่บเนาะคุณแม่บางออน
ส่งสองมื้อนึงก็ฮอดเนาะ ส่งตั้งแต่วันอังคาร
คุณแม่บางออนเพิ่นว่า
อังคารพุธ แม่นบ่
สองมื้อฮอด
สองมื้อฮอด สั่งได้เด้อแม่ เจ๊จอกก็สิไปขาย
อันนี้เม็ดกระถินเด้อมื้อนี้เม็ดกระถิน
สิไปขายขายปลาแดกแล้วล่ะเพราะว่าเราติดต่อกับโรงงานบ่ได้ก็เลย
ขายเองเลย
ได้ได้ขายเองมันก็สิราคาแพงจักหน่อย มันก็บ่แพงได้หรอมันบ่ได้เอากำไร
ไม่ได้เอากำไร
<laughs> ก็เอาราคาขายขายส่งอีก
อันนี้ผักหอมปีบ้านเฮาเนาะเขาเอิ้นว่าผักตึงภาษาไทย
อืม อ่าเอาอย่างก็
ผักชีลาวผักตึง ผักชีฝรั่งเหรอฝรั่งเหรอ
เออแม่นอ่ะ ผักชีฝรั่งอ่ะ <laughs> อันนี้ก็บ่ฮู้เด้อนี่ ก็ว่าหอมแป
น้ำตาลปี๊บค่ะ
อัน
น้ำตาลปี๊บค่ะแล้วแต่มักหวานบ่หวาน ถ้าบ่หวานเสมอกันก็สิซ้ำนี่แหละค่ะ
อืมความแซ่บอยู่ที่น้ำตาลปี๊บเนาะใส่น้ำตาลธรรมดาก็บ่คือน้ำตาลปี๊บเนาะ
ค่ะ บ่ค่ะมันสิบ่อันนั้นได้มันบ่กลมกล่อม
เบิ่งเขาต้องปรุงแบบนี้โอ้มันก็คือยำเนาะ
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ
อืม เบิ่งเลยครับ
แซ่บแล้วนี่
เพื่อนบอกว่าเพื่อนลองไปตำแล้วกลิ่นหอมขึ้นมาเลยไหมเนาะ
แม่นค่ะหอมแซ่บยี่ห้อนี้ค่ะถูกใจเพิ่นเว้าค่ะถามเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่เพิ่นทักมา
แม่เรียนอืม ติด ติดต่อโฆษณาแม่เหรียญก็บ่เห็นจักอยู่ไสก็เลย
อันนี้ FC เพิ่นเอาอันนี้เนาะเอาเพื่อเอาตีนเน้นตีนเพิ่นว่า พิเศษให้เพิ่นเลยกุ้งสุกค่ะ
อืม กุ้งสุกปกติก็มีกุ้งกุ้งสดก็มีไหมเนาะ
แปดสิบบาทเพิ่นว่า มีค่ะ
กินมื้อเที่ยงนะครับมื้อนี้เพิ่ม
ตีน
สารอาหารหลังจากที่ผมเป็นวิน
สงสัยมันขาดแต่มาหุงเจ๊จอกนี่แหละก็เลยเป็นวิน
เป็นวินนะครับ
มีหอยค่ะ
ใส่หอย
หมูยอนี่ก็หมูยอแท้ด้วยค่ะเด้อหมูยอคุณนิดค่ะ
หมูยอคุณนิด
จ้ะ
อ๋อมาจากอันน้ำจิ้มคุณนิดฮะเนาะ
แม่นค่ะ หมูยอสิมันมีหลายยี่ห้อเด้แต่ว่ายี่ห้อนี้แซ่บ
ยี่ห้อเดียวกัน อืม
แผ่นละแปดสิบห้าบาทค่ะ
แม่นอยู่มันกินแล้วมันบ่ บ่บ่เอ็นให้แค่เอาคมอะนะมันบ่เลี่ยนเนาะ
อืม
ทางหลังเขาจะไปกำลังกิน
เพิ่นตำปูม้าน่ะ
ตำหูกิน ตำปูม้า
อืม
กับปลาเผา
ปลาเผาก็มี
อันนี้ก็บ่ต้องตำคักเลยเนาะย่องๆเอาแล้วก็ได้เลย
อันแม่ค้าหาตำเนี่ยมันจะเข้าลูกเข้าหนังอาซิมค่ะบัดนี้
อืม อืม เสร็จละแป๊บเดียว
เซฟแล้วค่ะ ตำน้อยเพิ่นละเพิ่นละเอาใหม่ได้ค่ะ
เจ้าแล้วอยู่มะนาวมาชิม
นะคะถามว่าอันนั้นอะไรเปรี้ยวอันนี้จังหน่อยนะ
อ๋อ ปากเป็นจังไดก็บ่รู้ค่ะ
มันเปรี้ยว
ปากคนป่วยเฮ้ยมะนาวมาชิม
ขาดมะนาวบ่ได้มะนาวมาชิมค่ะ หัว เดี๋ยวอันนั้นก่อน พอแล้วเฮาแซ่บแล้วบัดนี้เมื่อกี้นี่ถ้าใส่หลายก็ย่านเค็มเนาะแม่เหรียญ
อะไร เปรี้ยว
เอาพอดีหรือยังจะเอาอย่างใส่เพิ่ม
ใส่มันเปรี้ยวจังเลยชิมมั้งเนาะ
มันเปรี้ยวมาเพชรละสองสองหน่วยค่ะเปรี้ยวก็ต้องหน่วยครึ่งมานี่
อืม ต้องอย่างสาวจังเลย
ตัดเปรี้ยวเป็นเต้าเค็มแล้วก็ใส่ละ
พอดีอ่ะ
น้ำตาล
ใส่ใส่น้ำตาลดีกว่ามันคือหวาน
เป็นเปรี้ยวหวาน
<laughs> เอาเอา
อืม
เอาเลย
อีกรอบหนึ่งเด้อ
แรกก็สิเบิดขวดละ
บ้าหลายครกแล้วได้ไหม
<laughs>
เกือบบิน
ว่าหมายความว่าโคกนี่สิเบิดขวด
บอบอฮอด แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
สามเทื่อซิมแล้วก็อิ่มอ่ะ
เรื่องเลย
อืมแซ่บเลยนะ
เอาตัก
เอาจานได้บ้าเนาะ
อ่านี่ครับตักใส่จานเรียบร้อย เออจานกระเลี่ยมทอง
อืม
เบิ่งอันนี้มาแต่บ้านเลยนี่ฮะ ลูกค้านี่ก็มาแต่บ้านน้องเสียว ลูกค้ามันอยู่ทั่วที่ไหน
จับท่านนะคะ
ไปแต่ไกลกันมา
แป๊บนึง นี่ก็ไปส่งคุณครูบ้านพลงามมาค่ะมาเนี่ย
อ๋อไปส่งคนงามเลยเหรอ
ค่ะ สี่ห้าร้อยก็ไปส่งค่ะ
สี่ สี่ห้าร้อยไปส่งอ่ะ
ค่ะ
คือสุดยอดเนี่ย ป่า
โอ้ตำรวมโคกละร้อยสองโคกเราไปส่ง
อืม
ตำธรรมดาเลยไปส่งเพื่อน
ป่า มาครับ
เธอเอาจวดๆนะแมว
แล้วจานน้อยได้สะบ่มี
โอเค
เป็นยังบดเตรียมเขาก็
แป๊บนึงเอาหมักเพชร
กินตามมีตามเกิด ลืมเอาไม้จากแม่ค้าเหรแม่ค้าไม้มาส่งหน่อย
อืมอันครู
สวัสดีครับนี่มาแล้วของแม่ค้านะครับ
สวัสดีค่ะ
เอากันสิ มากินนะครับ
อืม
เปลี่ยนไปตามโลนะ
บรรยากาศฝนตกรินริน
เดี๋ยวว่าจะเริ่มใหม่หาล้างเรา
ปิ้งไก่ไม่เตา ไม่ได้เอาจานมาแซว ลืม
โอเค
เจะตรงเอา
อืม
นี่ครับ
ปิ้งไก่มัน
ปิ้งไก่ไม่เตาสามสิบบาท
ปิ้งไก่มันต่างกับแซ่บขนาด
ข้าวเลยจ้ะ
นี่ใส่เส้นนี่เลย
อ๋อเอาแล้วแม่ข้าวค่ะ
วินครับเมื่อนี้ฮะวินหัว ประมาณแปดสิบบาท สุดสุดสุด
น้ำมันไหลแล้วกินน้ำก็เนี่ยเพิ่ม
นับเวลาถอยหลังอีกสองวัน
หืม
ก็จะได้ไปลาวแล้ว
มีเวลาขาย ขายข้าวเคียบอ่ะ
อืม เวลาพักจากออเดอร์ข้าวเคียบ
ขายเลย มันมีทิชชู่เปียกอยู่
เฮ้ย
เอาไหม
มันบ่มีเอาออก
ขออนุญาตใช้ทิชชู่นะครับ ขออนุญาตแม่ค้าใช้ทิชชู่
ไอ้นั่นแม่หนู ซื้อมาเพื่อโดยนี่แหละ
มากินอยู่ร้านก็ได้ครับที่เพื่อนมีปลาเผาครับตัวละร้อยสาวอ่ะ ตัวละร้อยสาวปลาเผาถือๆนะครับถ้าไปกินอยู่ถ้าไปซื้ออยู่ตลาดตัวละร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบน้อยกว่านี้อีก
อืมน้อยกว่านี้อีก ร้อยห้าสิบอีก เนาะก่อน
โอ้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 ร่วง
มาลองสั่งกันได้ครับ สี่ห้าร้อยก็ไปส่งอ่ะอยู่ใกล้ๆอ่ะ เอ้าเหรอ เนาะ แต่สดๆ
บ่จะสอบแล้วว่ามันบ่รั่ว
อืม
ลวกเส้นก็ต้องเส้นหมี่เท่านั้น
ใช่
เส้นอื่นก็บ่บ่ได้บ่แซ่บ
พวกมื้อนี่เพิ่นดังเลยเจ๊ ลูกค้ามาแต่ทุก ที่เลย ขนาดลูกลูกค้าอยู่ อยู่นครศรีธรรมราชก็ยังมี ลูกค้าเพิ่น เพิ่นลองซื้อปลาแดกไปกินเบิ่งนะครับแซ่บ
แม่เรียนติ
อืม ปลาแดกแม่เหรียญมันบ่มีเนาะอยู่ตรงนั้นเนาะ มันหายไปขายมันก็บ่มีแล้ว
อืม ขนาดเราเรายังบ่ค่อยเห็น
อืม
เพิ่งมากินเนี่ยร้านส้มตำเนี่ย
อ่า ร้านส้มตำพยักเปลี่ยนสูตรนะครับ ลอง เอาปลาแดกแม่เหรียญไปตำเบิ่ง แซ่บนะ อืม นึกว่าสิเป็นสูตรปลาแดกแม่เต่าก็ได้
อืม
มันก็แซ่บเหมือนกัน อืมปิ้งไก่แม่เต่าก็แซ่บ
แม่น ขนาดแบบเมื่อวานนี้เนาะจนสามสี่ทุ่มอะซื้อตั้งแต่เช้าอะกินยังแซ่บคือเก่า
ซื้อแต่เช้าไปกินสามสี่ทุ่มอะ คิดมึง
เรามักแบบอันนั้นเนาะคือว่า
ฮะ
เข้าเนื้อเข้าหนังขนาด
ไก่มันนุ่มนุ่มนุ่ม
อืม
ไม่เรานุ่มเลย ขออนุญาตอมมือครับ ดูดมือ
เด็กอมมือแล้วหนึ่ง
เช้านี้ผมไม่ไปทำงานนะครับ ผม ไข้ วิน
อุ๊ย
เป็นวิน อาการร่อแร่เดี๋ยวเหมือนตอนบ่ายมันจะไหวบ่
อื้อฮือ ตีนไก่เน้นๆ ตีนไก่แอดมิน
นี่อย่างก็
ตีนไก่ อัน หลวงพี่เจเพิ่นก็จ่มอยู่เดะว่าอยากกินตำบักหุ่งเจ๊จอก
อืม
เพิ่นว่าอยู่แถวบ้านบ่แซ่บ
อ่า
มันจักสิไปซื้อแนวใดว่าซั้น
เนาะผ้าภาษีจมมันตำหุงที่บ้านบ่แซ่บได้จังได เจ้าก็ สั่งคนมาซื้อด้วย ตอนเที่ยง
ก็บ่มีคนมาซื้อเดะ
ฮะ แล้วมันก็มาเอง อยากกินเห็นเนาะ สักกะโทรสั่งก็ได้ เจ๊เจ๊ หลวงพี่ หลวงพี่เจ๊ อยากกินตำหุงมึงอยู่วัดว่าตำหุงไม่ออกตำบอกคักว่าฉัน สั่งเลยแล้วสั่ง เจ๊อย่างวะ
ไปส่งกันเลย
สั่งเจ๊เปรี้ยวมาก็ได้เจ๊เปรี้ยวมาดู เปรี้ยวร้าน น้ำปั่นนะ ไม่ต้องเสียหรอเออ บอกหลวงพี่เจได้ถ้าอยากกินหาสั่งมาเลยว่าฉัน เอาไปส่งก่อนเที่ยง
ยังบ่เปิดร้านก่อนเด้อ
อืม ก่อนเที่ยงผมบอกเปิดร้านมานี่ติแม่ค้าเปิดเปิดบ่ายโมงเฮ็ดจังเลย อดเอาเถอะพระ
ใส่ตู้ไว้
<laughs> มากินอยู่ร้านเลย ปลาร้านไม่แพงนะชื่อบ่ายโมงโภชนา ร้านไม่แพงนะเขาตั้งชื่อให้บ่ายโมงโภชนา เปิดบ่ายโมง อ๋อ อืม อืม หิ้วไปหรือยังเดี๋ยวนี้ อ่า โอ้ยกับแบ่งเครื่องไปแล้วแหละเจ๊บ่ต้องปรุงไปให้เขาเจ้าไปยั่วเอา อยากแซ่บต้องไปกินอยู่ร้านมันจังสิ เขาเจ้าบอกว่า ให้เอาไปส่งอยู่อากาศนะครับ เพื่อนจะมาขายเครื่องเพื่อแม่แม่ค้าสิกระ กระดิกโตไปได้ กระชั่วโมงนึงแหละตำแล้ว เพื่อจะย่างไปส่งอีกเนี่ย เส้นหมี่ไม่โยกับเข้ากันเข้ากัน ชาวบ้านก็ได้หลายอยู่ เจ๊ข้าวปุ้นเบิร์ดเหรอเจ๊ ถามซื่อๆ เพื่อนลบมือได้หรอ เพื่อนลบมือ อืม ซื้อเส้นอยู่หน้าเฮือนเผื่อ อื้อหือ ใครอยากแซ่บคือแอดมินนะครับมาเลยมาลอง มีปลาเผาพร้อมมื้อนี่ฮะ ซื้อไก่แม่แม่เต่ามาแล้วก็เลยไม่ได้ กินปลาเผา เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า โอเค สำหรับคลิปนี้ พอมาเบิ่งเจ๊จอก ตำบักหุ่ง นะครับว่าตำจังได แซ่บจังไดใช้หยังเคล็ดลับเอาเบิ่งเบิดแล้ว แล้วก็เอามากินกับแซ่บคือเก่านะครับถ้าผู้ใดอยากลองก็ มาได้ที่ร้านนะครับกับบ่แพงราคาห้าสิบบาทหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
ร้อย
ร้อยแล้วแต่ แล้วแต่เสียว มีธรรมดาอยู่เจ๊ตำบักหุ่งฮะ ธรรมดาเท่าไหร่ ธรรมดาสามสิบ ก็มาได้ครับแล้วก็ มีปลาเผาปลาเผาร้อยซาวนะครับครบเครื่องซุกแล้วเรียบร้อย สั่งได้สั่งก่อนก็ได้นะครับแล้วสมมติอยากกินมื้ออื่นสั่งมื้อนี้ก็ได้ ให้เพื่อนไปส่ง นะครับก็ลองมากินอยู่ร้านก็ได้หรือว่าจะสั่งไปกินอยู่บ้านก็ได้นะครับ อันนี้คือปริญญาซาเล้งร้านเจ๊จอกนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เราทั้งสอง ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอตัวกินก่อน แซ่บแซ่บดีๆมื้อเที่ยงนี้โอเคขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับไปแล้วสวัสดีครับ
เลยค่ะ